ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ ได้หยังน้อนั่น
ได้ ตุ่มกบมาใส่กบมื้อนี่
นะนี่นะได้ตุ้มกบครับ กลับมาหาวัตถุดิบเลยคือกบครับ
อืม
กับเหยื่อเนาะได้เหยื่อมา
แมน
นี่แหละครับหม้องจะมาใส่กบ นี่เป็นบวกน้อยๆ มีแยงพร้อมบ่มื้อนี้
อัน อันนี้รุ่นใหม่ ทดลองเบิง
เฮ็ดทดลอง
จะทดลองเบิงมาลุ้นน้ำกันมืออื่นว่าสิได้หรือบ่ได้ <laughs> มื้อนี้ ถ้าได้ลองจักเทื่อมื้อนี้ละมื้อแรก
อืม ซุเทื่อมีแต่อันนี้เนาะซุเทื่อ
เทื่อๆมีแต่อันนี้
อันนั้นก็ มาตรฐานอยู่ครับ
แต่ว่าก็ใส่มันก่อน
ใส่ก่อนหมู่
ใส่ก่อนหมูเลย
นี่แหละครับหม้องจะใส่
นี่ละ
เอาเจียกกไม้นั่นบ่พ่อ
แมน
สมุนก็มานำครับพู้น อันนี้หลังทดลองแยงครับ คล้ายๆใส่จั่นเลยเนาะ
แมน
เอาง่าไม้มาปักครับอันนั้น เนียนๆเนาะ
แมน
นี่ครับแล้วแล้วครับ
เรียบร้อย
หลังแรก อ่ะไปหลังต่อไปครับวันนี้ ไปอีกบวกหนึ่ง บวกที่สองครับ
มาหอดบวกละ
มองนี้มองเคยมาสอนหัวกบกับยายพ่นนะครับ คิดว่ามันต้องมีโตนแท้ล่ะ
แมน
มีหัวกันอยู่
<laughs>
หม้องนี้มีผักตบพร้อม นี่ครับบรรยากาศห้องนี้ ขุดคือเก่าครับ
กุดกุนหมดเลยได้สกุลเขา
อืม
คนแล้วก็ ตุ่มมาใส่เด็บบาด <laughs> หยัดลงไป เรียบร้อย
ใส่จักหลังพ่อมื้อนี้
มื้อนี้ใส่หา
ใส่ห้าบ่
แม่น
อันไม้สี่เนาะแล้วก็เป็นแง่งหนึ่ง
แงงหนึ่งอันแงงหันกะทดสอบ
ทดสอบ
มาลุ้นช่วยกัน <laughs> เป็นยังไง
ก็มื้อเช้าพู้นเนาะ
เดือดเศร้าตัว
มื้อเช้าจั่งลุกมาเบิ่ง
บ่ทันได้ลุ้นจักเทื่อแยงมื้อนี้เราลุ้นน้ำกันเด้อมื้อนี้
โอ้ย นี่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 
โอ้ยมาซ่าโพด
ลูกน้องก็ไล่มาตัวลงหนองครับ พี่น้องทันบ่ครับ ทันเห็นบ่บางอย่าง โอ้ ลูกน้องก็ไล่กบมาโตนลงหนองให้ ก็รุ่นบ่ปานใดล่ะครับ ปานกลางส่ำสามนิ้วเนาะพ่อ
อืม
เฮ็ดทางมันเข้าบ่พ่อ
แม่น
แต่งทางดีดี
แต่งทางให้มัน
แต่งทางแล้วก็เอาขวดไม้มาปกครับ อันนี้จะเป็นปลาครับ หมักไว้ประมาณสองมื้อเนาะพ่อ
แม่นเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เมื่อนแล้วบาดนี่ใส่แล้วแล้วนะ
ใส่แล้วล่ะครับ
แล้วแล้วก็เมื่อ
หาหลังจังมาลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะครับ พี่น้องถามมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อ
อืม
บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ สิพาพี่น้องไปยามกบเด้อบัดนี้ มาลุ้นครับวันนี้ได้ถุงยางครับ
มายามเราได้บ่นี่ ทายเลื่อนน้ำกัน
ได้ถุงยางครับยามมื้อเช้าครับนี่ละ เช้าๆ มาย่างไป เบิ่งอยู่หนองพร้อมกันเลยครับ
โอ้ถือบ่ นี่หยังบ่
ยามหลังแรก
ว้าย บ่แม่นออกไปได้แล้วบ่นอบาดนี่ แม่นอีหลีนี่ดิห้อยออกนี่
ไปหยัง
ตุ่มแตก
โอ้ยตุ่มแตกบ่
อืมนี่
โอ้ครับ
หลอดออกนี่พอดี โอ
โอ้
้
เอาซะเบิ่งหลังใหม่ซะ
โอ้สิได้เศร้าใส่อยู่แล้วเนี่ยนี่เบิ่งก่อน สิ เขาทาบ่แย่ สูดออกนี่ได้เบิด เออหลังนี่สิย่างอยู่ดอกหลังน้ำปิ้งอยู่
มีน้ำติงบ่
น้ำปิ้งอยู่หลัง
ใส่ โอ้หันเด้ครับ เท่าไหร่พ่อ โอ้
สี่
สี่บ่
แมน
ใส่เบิ่งตัวมันแหน่ โอ้ใหญ่ตัวนี้ นี่เด้ครับ
ถือไปโหลดไปโหลด นอก
เห็นบ่
หลังนั้นมันตูดได้เสื้อ้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเต้น หมดหมดงามหมดงาม ง่ายมองถึงจับหมดงาม
เสียดายหลังนั้นเนาะ
เออ
โอ้โอ้ใหญ่อยู่
นี่
นี่ นะครับ
มันจะเต้นว่าให้แม่ ได้แล้วได้ป่ะนี่
ได้แล้วครับวัตถุดิบอู้รุ่นนี้ก็ใหญ่อยู่
เด้ อืม
กบปีนี้บ่พ่อนี่
แมน
ซ้ำนี่
ก็ปีนี้แหละครับ
โอ
ก็ปุ่นหัวปีนะ
้ ใหญ่เร็วเนาะ
แมน
อู้หัวอยู่หลังพุ่นก็ยินเสียงเต้นอยู่
เออได้ยินเสียงอยู่บ่ <laughs> ยังกันได้ยินเสียง
แม่นอยู่บ่ ได้สี่
สี่ได้สี่แล้ว
มา ไปแล้วครับ สี่ตัวครับ โอ้เสียดายมองหันแม่มองอัน
แมน
เมื่อวานเห็นตัวลงพร้อมนะมองหันครับ
ตูดออกเลยตูดตอกออกเลย
ว่าแม่นได้ตัวใหญ่บ่
จัก
เราเต้นคุณครับไปแจพุ่นมา แจได้ก่อนพ่อ
แค่นี้ละออมไปนี่ละไปฝุ่นเลย
เอาแจพุ่นก่อนครับไปไปแจพุ่นไปนี่
มีตัวหนึ่งหลังสอง
สองบ่
สอง
โอ้หลังนี้ก็สองครับ โอ้รุ่นใหญ่อีกแล้ว
อืม <laughs>
มีห้อยบ่
นี่อยู่
ใส่จักตัว
ดูกัน
ตัวหนึ่งบ่
สอง
ใหญ่อยู่นี่
ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่รุ่นใหญ่
คือบ่ เห็นมีเหรออ่องน้ำอยู่ได้ล่ะ
คือบ่คือบ่
คือบ่ นี่อยู่เสียงอย่างนี้เสียงอยู่
ยังเต้นบ่โอ้ ตึกตึกอยู่
กลุกกลุกอยู่นี่
จักตัว
สองคือกัน ว้ายมาบ่มีเกินสองเถอะวะ
หมานสอง
โอ้ยหมานแต่สองดอกแนวนี่
ใส่ใหญ่บ่ทางนี้
ซ้ำเก่าซ้ำกัน
รุ่นใดโอ้น้อยกว่าหมู่อยู่
นี่ดี ตัวหน่อยก็มูอยู่ บ่ถึงมูดอก เด้
โอ้ ไปซ้ำอยู่เทิงพุ่น
<laughs>
ไปแล้วครับ
บ่ซ้ำบวกเทิงบวกเทิงไงกว่านี่
อันนี้บวกน้อยเนาะเลยตัวน้อย
แม่นตัว มันยังอีกตัวหนึ่ง
เอา
เฮ้ยมีสาม
สามเอาสามบ่
สามหลังนี่ นี่ดิตัวสุดท้ายดีดี
อ่า โอ้ใหญ่กว่าหมู่อยู่
ดี <laughs> สาม โอ้จะได้เฮ็ดแยงเพิ่มก็น่าบาทนี่เขาทาอยู่ พอได้กินย้อนอยู่เด้แนวนี้
ได้แล้วครับ
มีสามอยู่นี่
วัตถุดิบ เอามื้อนี้ครับ
มัดก่อนมัดก่อน ลอยออก
มีตัวหนึ่งก็ใหญ่กว่าหมู่อยู่
แมน อ้าวส้มได้เลยบาน
ได้แล้วครับวัตถุดิบในมื้อนี้นั่นก็คือกบครับ
<laughs>
สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารได้ครับวันนี้นี่นะ
ฟาดเมื่อบาน
ฟอนมือ <laughs> ยาเบิดแล้ว
ย่ามหมดเลยเด้ มีหลังหนึ่ง ว่าได้น้ำมูตูดตอกออกเลย
ไปครับไปเฮ็ดอาหารกันครับวันนี้ ครับสวัสดีนำอีกรอบเด้อครับ ได้เด้อครับ วัตถุดิบหลักเราในมื้อนี้ครับ กบครับกบ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมเฮ็ดอาหาร อันนี้สิต้มยำซั่วกบครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้สิอ่อมครับ อ่อมใส่น้ำปลาร้านี่ใส่ผักกันโตงนำครับ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยครับ กลับมาเบิ่งอันนี้ครับในหม้อในหม้อยายพลได้ของดีครับ น้องครับน้อง <laughs> และก็ที่ขาดบ่ได้ครับ คู่ครัวของเราครับ นั่นก็คือน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกครับ หมักธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉลากเขียวครับ ใส่สลากเขียวอีกแล้วเด้อครับมื้อนี้ ไป พร้อมแล้วครับเฮ็ดเมนูกันเลยครับ เริ่มจากต้มยำซั่วกบก่อนนะครับเดี๋ยวจั่งอ่อมครับอ่อมทีหลัง เอากบลงต้มก่อนเลยครับคั่วเรียบร้อย แม่รู้จักบ่เป็นหยังจั่งเลือกใช้น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเขียว
เพราะหยังล่ะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดจากปลาไส้ตันอย่างดีพู้นเดะครับ และก็หมักธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำพู้นเด้อ เน้นปรุงอาหารไทย รสแซ่บเข้มข้นจัดจ้านถึงใจนี่
หาซื้อไสล่ะได้
หาซื้อไสบ่ นี่ละร้านค้าใกล้บ้านของพี่น้องครับ นี่หน้าปากซอยก็มีเด้แม่ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับ หรือว่าตามตลาดสด หรือว่าสินี่ช้อปปิ้งออนไลน์นี่ ง่ายๆ
อืม
นอนอยู่เรือนก็คลิกสั่งได้เลยครับ นี่ตามนี้เลยช้อปปิ้งออนไลน์นี่ Squid Band Official นี่ ใส่เกลือหน่อยนึงครับ แล้วก็ใส่กบลงไปเลย เมนูที่สองครับ อ่อมกบครับ ทางอ่อมกบเรา อันนี้ครับ แล้วก็ทางนี้ก็ต้มครับ ต้มกับหม้อฟดแล้วนี่ พอดีเลยนี่ใกล้เปื่อยแล้วครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับบัดนี้ เป็นอ่อมเนาะ หน่อยหนึ่ง พอได้ซดน้ำครับ อืม หอมกลิ่นพวกกระชาย พวกตะไคร้ครับ ใส่หน่อข่าพร้อม นี่แหละครับ ส่วนที่แซ่บที่สุดของกบคือน่องนี่เด้ น่องกบนะครับใหญ่ใหญ่ซะละ อุ้ย น้ำลายไหล กบสุกแล้วครับ ใส่ผักกันตงลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วจักหนึ่งช้อนครึ่ง อืม สีสันครับ หน้าตาอ่อมกบครับ เรียบร้อย ฝั่งทางนี้ครับบัดนี้ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นต้มซั่วกบครับ หอมเลย แล้วก็บักนาวครับ น้ำปลาครับ ใส่ฝาเขียวเด้อครับ อืม นี่เลยครับ ส่วนที่แซ่บที่สุดหม้องนี้ล่ะ หม้องน่องนี่ล่ะครับ ต้มซั่วกบ ต้มยำซั่วกบนะครับ ได้แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับทั้งสองเมนูบ่ว่าสิเป็นอ่อมกบแล้วก็ ต้มยำซั่วกบนะครับเอาเบิ่งนี่โอ้หน้าตามึงเนี่ย เป็นตาแซ่บครับ แล้วก็ ก่อนอื่นครับสิตัก ไปให้พ่อใหญ่นะครับ ผู้เพิ่นพาไปใส่ตุ้มกบเนาะ เอาไปให้เพิ่นพู้นล่ะครับเพิ่นไป เลี้ยงควายอยู่ทุ่งพู้นล่ะ ตักไปก่อนอู้นี่ดิเอาส่วนน่องให้เลา แซ่บๆ แล้วก็ซั่วกบครับ เป็นไง เจ้าของกินสองตัวครับไปให้อีพ่อสองตัว ได้แล้วครับ สองถุงครับ ต้มยำซั่วกบแล้วก็ แกงอ่อมกบครับสิไปฝากพ่อใหญ่นะดีผู้เพิ่นพาไป ใส่ตุ้มกบแล้วก็ได้น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกฉลากเขียวครับเอาไปฝากเพิ่นนำ เพิ่นเฮ็ดแนวกินอยู่ อยู่นาครับ ไป ออกไปหน้าเฮาพอดีนี่ดิครับ นี่เด้พ่อ
อ้อม
ออมออมกับต้มต้มซั่ว
อ้อม โอ้ โอ้หลาย
ได้มาฝากแล้วพอดีครับ
สองอย่าง <laughs>
แม่น กับได้นี่ครับ น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกครับฉลากเขียวเอาฝากพอดีมาเฮ็ดแนวกินอยู่ทงอยู่ทาพอดีเลย
อืม
ข้าวแลงพอดีครับ
เออพอดี <laughs> เออ
บักหลายอย่างเลยแซ่บอยู่เดะอ่อมก็แซ่บ
หวดมาแซ่บอยู่แล้ว
ต้มซั่วก็แซ่บ
<laughs>
กบก็ธรรมชาติใหม่ๆนะครับได้ไปสดๆไป
แมน
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่อยู่นำกันจบมาเดี๋ยวถือให้ แล้วก็ ขอบคุณ นี่ครับผู้ร่วมเดินทางนะครับ ตัวซอยความแซ่บน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกครับ มักธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉลากเขียวนี่ครับ แล้วก็ฝากไว้นำนะครับบ่ว่าสิเป็นน้ำปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึกนำเด้อครับทั้งสองสูตรสูตรแซ่บมงและก็สูตรแซ่บนัวครับ ไปเดี๋ยวได้แนวกินแลงแล้ววันนี้ครับขอบคุณพี่คุณน้องที่ไป ใส่ตุ่มกบแต่หมู่บ้านนะพ่อใส่ตุ่มกบแล้วก็ไปยามกบโอ้ได้หลายเติบได้สิบได้สิบกว่าตัวเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาไปใส่
แมน แมน ได้หลายเด้
อีกครับอีกอีกบวกหนึ่งแล้วก็ไปใส่หม้องอันอันมันออกพร้อมเนาะ
แมน
<laughs> หลายตัวนะคือไปยังพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยว ถือให้ก็ได้ ไล่ควายเข้าคอกแล้วบ่
กำลังอวยมา
กำลังอวยเข้าคอก
แมนกำลังอวยเขาคอก
พอดีกับข้าวแลงครับอืม เห็ดตะไคร้หอมครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเป็นกำลังใจนะครับและก็ ฝากไว้นำนะครับอีกหนึ่งเพจ สควีตแบนตาปลาหมึกครับนี่ครับไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำเด้อครับ หอม